เราจะเปลี่ยนจากการรับจำนำข้าวมาเป็นการประกันราคาข้าวหรือว่าประกันความเสี่ยงด้านราคาให้กับชาวนานะมันจะมีวิธีการหรือมันมีแนวคิดอย่างไรครับ
วัตถุประสงค์ของโครงการนี้เป็นการบรรเทาความเสียหายของชาวนา นะจากภาวะที่บางครั้งราคามันจะตกต่ำมากจนกระทั่งขาดทุนมีต้นทุนเป็นขั้นต่ำแล้วถ้าราคาตกต่ำกว่าต้นทุนเมื่อไหร่รัฐบาลช่วยส่วนต่าง ถ้า
แล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามราคาสูงล่ะ
ราคาสูงกว่าต้นทุนรัฐบาลก็ไม่ต้องช่วยชาวนาก็เอาข้าวไปขายในท้องตลาดตามธรรมดา ก่อนที่จะเริ่มต้นเพาะปลูก ชาวนาก็มาจดทะเบียน นะฮะว่าฉันจะขอประกันฉันมีพื้นที่ดินเท่านี้มีผลผลิตเท่าทั้งหมดเท่านี้เพราะนั้นก็ต้องมาแจ้งวัตถุประสงค์ว่าขอจดทะเบียนก่อนเพื่อทำประกัน
เหมือนกับผมไปจดทะเบียน
ซื้อประกัน
ซื้อประกันภัยรถยนต์ซื้อประกันชีวิต
ใช่ แล้วเราบอกแล้วว่าจำนำเนี่ยให้ประโยชน์กับเกษตรกรเพียง 300,000 ถึง 600,000 ราย แต่อันนี้จะให้ความช่วยเหลือกับเกษตรกรทั่วประเทศ ทีนี้ถ้าจะให้ความช่วยเหลือกับเกษตรกรทั่วประเทศก็ต้องมีการจำกัดปริมาณการช่วยเหลือเราก็ไปคำนวณดูก็พบว่าถ้าจำกัดการช่วยเหลือให้กับเกษตรกรรายหนึ่งไม่เกิน10 เกวียน จะช่วยเหลือเกษตรกรได้ 82%
เพื่อให้ครอบคลุมถึงคนให้มากเพราะรัฐบาลเองก็มีปัญญาจำกัดไม่ใช่ว่าให้ได้ทุกคน
ครับ ครับ
ทุกปริมาณทั้งหมดไม่ใช่อย่างนั้น
ครับแต่เข้าใจว่าทางคณะกรรมการนโยบายข้าวก็ไปตัดสินใจที่20 ตัน นะฮะไม่ใช่ตัดสินใจที่10 ตันเพราะนั้นก็ชาวนาก็จะได้ประโยชน์มากขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้ขายข้าวในท้องตลาดเลยถ้ามาจดทะเบียนปลูกข้าวเอาไว้กินเองก็ได้ประโยชน์ถ้าวันที่เก็บเกี่ยวปรากฏว่าราคาต่ำกว่าราคาประกัน เวลานี้เราบอกว่าราคาข้าวขาวนี่จะประกันที่ 10,000 บาท
ครับ
แล้วที่วันที่เก็บเกี่ยวสมมุติว่าเดือนธันวาคมต้นเดือนนะฮะราคา
8,000
8,000 ชาวนาคนนี้ก็มารับเงินเกวียนหนึ่ง 2,000 บาทมีอยู่5 ตันนะหรือ5 เกวียนก็เอาไป 10,000 บาท
ตกลงไม่ว่าชาวนานั้นจะเอา5ตันนั้นไปกิน
หรือเอาไปขาย
หรือจะเอา5 ตันนั้นไปขายเชิญตามสบาย
ใช่
แต่ว่า5ตันนั้นใช้ราคาประเมินในขณะนั้นว่าวันนั้นถ้า
ใช่
8,000 เราประกันไว้ 10,000 รัฐบาลจะแถมให้ตันละ
ใช่ครับ 2,000 แล้ว
2,000 ให้เป็นเงินไปเลย
ให้เป็นเงิน
ไม่ต้องเอาข้าวมาไม่เกี่ยวข้อง
ใช่ ข้าวจะเอาไปบริโภคเองหรือจะเอาไปขายโรงสีไปขายพ่อค้าที่ไหนตามสบาย
ถ้าผมมีข้าวทั้งหมด30ตันพอผมเก็บเกี่ยวเสร็จผมมี30ตัน
ก็จดทะเบียนตั้งแต่ต้นว่ามี30 ตันรัฐบาลประกันให้20 ตัน
สมมติประกันให้20 ตัน
อีก ให้อีก10 ตันรัฐบาลไม่ได้ประกันเพราะฉะนั้นทั้ง30 ตันก็ไปขายในตลาด
ถ้าขายได้ 8,000
โดยได้รับความ ช่วยเหลือจากรัฐบาลเฉพาะ20 ตันแรก
ตกลงถ้าขายได้ 8,000 ก็ให้ตันละ 2,000
ตันละ 2,000 สำหรับ20 ตัน
สำหรับ 20 ตันผมได้ 40,000
ส่วน ใช่ฮะส่วนอีก10 ตันไปขายตามปกติรัฐบาลไม่ได้ช่วย
อ๋อ
กระบวนการก็จะต้องมีการจดทะเบียน พอจดทะเบียนเสร็จนะฮะก็ต้องตรวจสอบหลักฐาน ตรวจสอบหลักฐานเสร็จปลูกข้าวก็ต้องมีการไป ตรวจสอบพื้นที่จริงว่ามีการปลูกจริงเพราะว่าไม่ใช่มาจดทะเบียนลมแล้วไม่ปลูก
ว่าปลูกจริง
ถ้าอย่างนี้ก็โกงกันทั้งประเทศเพราะฉะนั้นก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจที่พื้นที่มี กำนันผู้ใหญ่บ้านช่วยกันดูแลว่ารายนี้เนี่ยมีพื้นที่ปลูกจริงมีเอกสารมีอะไรต่างๆถ้าสมมุติเช่านาก็มีเอกสารการเช่าสัญญาการเช่ามีการรับรองแล้วไปดูว่ามีการปลูกจริงๆการผลิตก็กลับมาสู่ระบบปกติ
แล้วตลาดก็ปกติเพราะชาวนาจะขายให้ใครก็ตามปกติชาวนาก็ไม่มีแรงจูงใจที่จะทำให้ข้าวเสียหายเพราะได้ส่วนต่างแค่นั้นเอง
ตลาดปกติ ใช่ ใช่
ไม่มีแรงจูงใจที่จะโกง
ใช่ครับ
คราวนี้มีคนที่จะมีแรงจูงใจที่จะโกงไหม
มีฮะ
คืออะไร
ก็จดทะเบียนลม
นั่นนะสิ
นะฮะจดทะเบียนลมจดทะเบียนแล้วไม่ปลูก
ผมรู้กับกำนันผู้ใหญ่บ้าน
จะรู้กันจดทะเบียนแล้วไม่ปลูก
แล้วก็ ปลูกจดทะเบียนแล้วไม่ปลูก
แล้วไม่ปลูกอันนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบว่ามีการปลูกจริงๆนะฮะนอกจากกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วเนี่ยที่จะต้องร่วมมือกันในการตรวจสอบแล้วเนี่ยนะฮะ อาจจะต้องทำในระดับหมู่บ้านก็คือมีการประกาศรายชื่อชาวนาในหมู่บ้านที่มีการ ที่มาจดทะเบียนขอประกันว่า
มาซื้อประกันพูดง่าย
รายนี้มาซื้อประกันรายนี้เนี่ยปลูกข้าวเท่านี้ไร่นะ แจ้งผลผลิตไว้เท่านี้นะปลูกไว้ในหมู่บ้านติดไว้ในหมู่บ้านเลยฮะหน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านเลยฮะทั้งหมู่บ้านรู้กันว่าคนคนนี้เนี่ยโดยปกติปลูกเท่าไหร่ นะฮะได้เท่าไหร่แล้วเราจริงๆแล้วเราก็มีประวัติกชช2คซึ่งกระทรวงมหาดไทยเคยทำเอาไว้นะฮะ มีการสำรวจผลผลิตของตำบลต่างๆของเกษตรกรแต่ละคนธกส.เองก็มีประวัติของลูกค้าของธกส.เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มีการตรวจสอบกันได้
โมเดลนี้ข้อดีของมัน ก็คือว่า ระบบตลาดเดินไปตามปกติรัฐบาลไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้อง เรื่องการโกงโดยหน่วยงานของรัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วก็โรงสีบางโรงผู้ส่งออกบางคนหมดไปหมดเลย
เพราะรัฐบาลไม่ค้าข้าว
รัฐบาลไม่ได้ค้าข้าว รัฐบาลเพียงแค่ถ้าได้ราคาต่ำกว่าเป้าหมายที่วางไว้ต่ำกว่าเท่าไหร่จะมาแถมให้ในปริมาณจำกัด
ใช่
จำนวนหนึ่ง
เพื่อให้เกษตรกรทั้งประเทศได้ประโยชน์
ผมดูจากโครงการแทรกแซงของรัฐหรือการช่วยเหลือจากรัฐมหาเกษตรกรไม่ว่าเรื่องอะไรมีปัญหาหมด ถ้าวางแผนไม่ดี รีบร้อนเกิน นะ และส่วนสำคัญที่สุดประเทศไทยมี70กว่าจังหวัด ไม่เหมือนกันเลย วิถีชีวิตการทำการออกแบบมาตรการอะไรต่างๆไม่เหมือนกัน อย่างผมอยู่พิจิตร ก็คงจะไม่เหมือนกับอุบลราชธานีคนละแบบกันเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้
อืม
กรอบของนโยบายเนี่ย ช่วยอาจารย์ทำในส่วนของผมที่พิจิตร โดยท่านผู้ว่าการจังหวัดผมคิดว่าทั้ง70กว่าจังหวัดเนี่ยท่านมีความสามารถพอ
อืม
สามารถทำได้ภายในไม่กี่วันออกแบบมาในรายละเอียดตามกรอบนี้ ว่าจะทำอย่างไรสำหรับจังหวัดนี้
หมายความว่า
ช่วงเวลา
ส่วนกลางกำหนดกรอบกว้างๆอย่างนี้
ครับ
ส่วนรายละเอียดที่บอกว่าจะจดทะเบียนจะตรวจสอบอย่างไร
ใช่
แล้วก็ เมื่อไหร่ที่จะเริ่มจ่ายเงินชดเชยรายละเอียดเล็กๆเนี่ยขอชาวนาแล้วก็ในจังหวัดเนี่ยมีส่วนร่วมในการช่วยกันกำหนดเพราะแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าที่จังหวัดแต่ละจังหวัดมีคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติประจำจังหวัดอยู่แล้ว
อืม
มีท่านผู้ว่าการจังหวัดเป็นประธานอยู่
ครับ
ในสัดส่วนของคณะกรรมการบอร์ดของภูมิภาคชุดนี้ผมคิดว่าถ้าเป็นไปได้ต้องให้สัดส่วนของเกษตรกรผู้ได้รับประโยชน์เนี่ย มากหน่อย
อืม
อย่างน้อยต้องครึ่งหนึ่ง
อืม
นะพอ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าปัญหาต่างๆคงจะเกิดก็น้อยมากละเพราะนี่คือถึงตัวเขาละ เขาเป็นคนช่วยออกความคิดเห็นเพราะว่าการเก็บเกี่ยวข้าวจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่ภาคเหนือ
คราวนี้ อ่า
ลงใต้
อ่าใช่
นะ ทุกวัน
ครับ
ไม่เหมือนกันคุณภาพข้าววิถีชีวิตวัฒนธรรมไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
วิธีการก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นข้าวจะราคาแตกต่างกัน
พอพูดอย่างนี้อาจารย์นิพนธ์ ข้าวที่คุณภาพต่างกันเนี่ยจะมีราคาประกัน เท่ากันหรือต่างกัน
คือในกรณีนี้คงจะเท่ากันเพราะว่ารัฐบาลไม่ได้ไปซื้อขายข้าว
อ๋อ
รัฐบาลก็ไม่มีทางเห็นข้าวจะต่างกันใช่ครับจะต่างกันเฉพาะประเภทข้าวพันธุ์ข้าวข้าวหอมมะลิ
เป็นราคาเป้าหมายเฉย
ข้าวขาว ข้าวเหนียว ข้าวปทุม
ๆอืม
เพราะอันนั้นพอดูออกว่าเป็นข้าวประเภทไหน
ชนิดสายพันธุ์ข้าวอันนี้ก็สำคัญ70กว่าจังหวัดเนี่ยมีอยู่19จังหวัดที่เป็นข้าวหอมมะลิ แล้วมีจังหวัดที่เหลือทั้งหมดเป็นข้าวหอมจังหวัด อันนี้เป็นเรื่องคาใจเกษตรกรมา 7-8 ปีเต็มๆว่าทำไมถึงเรียกข้าวจังหวัดนี้เป็นข้าวหอมจังหวัด ทำไมถึงเรียกข้าวจังหวัดนี้เป็นข้าวหอมมะลิได้ราคาข้าวหอมมะลิ
คุณบรรจงกลัวว่าข้าวหอมเนี่ยบางทีไปตีความว่าเป็นเรื่องข้าวหอมไม่ใช่มะลิถ้ามะลิให้ประกันแพงหน่อยถ้าไม่ใช่ให้ต่ำหน่อยอ้าวอันนั้นก็เป็นฝากไว้ก่อน
ใช่ เพราะ
ว่านี่คือปัญหา
ชาวนาจะมีโอกาสมีส่วนร่วมของชาวนามากขึ้นทุกขั้นตอน
อืม
อันนี้ชัดเจนนะฮะ ข้อที่2เนี่ยระบบทะเบียนจะถูกบันทึกไว้ค่อนข้างและจะพัฒนาผมเชื่อว่าภายใน2ปีจะต้องถึงขนาด Google ออกมาเลยว่าครับว่าคุณยันยบบรรจงเนี่ยนะมีที่อยู่ตรงนั้นปลูกตรงนั้นผมว่า Google มันจะบอกได้เลยครับแล้วไม่มีการสกรีนคนหรือการตรวจสอบคนเนี่ยจะชัดเจน
ง่ายขึ้น
โอกาสชาวนาในปราโมทขึ้นแบบชาวนามือถือหรืออาจารย์เจิมศักดิ์เนี่ย จะโอกาสผ่านไม่ได้การมีส่วนร่วมจากภาคประชาสังคมในชุมชนในหมู่บ้านในตำบลเขาจะตรวจสอบตรงนี้แล้วระบบทะเบียนจะนิ่งนะครับ ตัวที่3ก็คือว่าเม็ดเงินมันไม่ผ่านมือใครเลยผ่านจากธกส.ไปสู่บัญชีของเกษตรกรซึ่งขึ้นทะเบียนกันกับธกส.ไม่ผ่านพ่อค้าไม่ผ่านนายหน้าคนกลางไม่ผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือพ่อค้าคนไหนก็ตามอันนี้คือส่วนที่ดีว่าเราคิดว่าเงินประชาชนไม่รั่วไหลไปไหนมันตรงชุดไปโดยยิงไปโดยตรงถึงเกษตรกรเลย ข้อที่3ข้อสังเกตข้อ3ซึ่งผมคิดว่าเป็นเสน่ห์ของโครงการนี้ก็คือว่า มันไปถึงชาวนาที่ยากจนที่สุดแม้จะปลูกข้าวกินเองไม่ได้ขายก็ยังได้อานิสงส์เสมือนหนึ่งเป็นรัฐสวัสดิการแล้วเรารู้เลยว่าตรงนี้เนี่ยมันยากจนจริงๆเพราะเขามีแค่ปลูกเพื่อกิน เป็นความมั่นคงทางครอบครัวเขาชาวนาที่จาก40ไร่ลงมาเนี่ย จะมีประมาณ 93% ของชาวนาจาก 3,700,000 ครอบครัว